ครับ เรามาเริ่มกิจวัตรประจำวันกันก่อนที่เราจะไปเทศกาล ดูแมงกะพรุนนะฮะ เทศกาลดูแมงกะพรุน ตื่นได้แล้ว Sam Sam ครับ Sam นอนอยู่เดี๋ยวรอเขาตื่นดีกว่า เดี๋ยวเขาพูดเรื่องบอลลูนเพ้อฝันเขาอีกเดี๋ยวเพ้อฝัน ตื่นได้แล้วที่รักตื่นได้แล้ว <laughs> ตื่นมาตกใจไหมเจอหน้าเรา <laughs> จะตื่นไหมเนี่ย ตื่นไม่ตื่น เอ้ย ลืมตาได้แล้ว อ้าวสั่นอยู่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าวละเมอขี้แล้วละเมอขี้ ตื่นได้แล้ว Sam ตื่น อ้าวเรามาจูบกันอีก Sam ตื่นแล้วเหรอ ฉันเอาพิซซ่ามาให้ อ้าว จะให้พิซซ่ามาอิเล็กทรอนิกส์กีตาร์อะไรล่ะ โอ้นี่ของชอบฉันเลยเนี่ย ยังไม่เต็ม10แน่นอนอยู่แล้วเรารู้ใจไง ไปครับ เดี๋ยวเรา skip ไปตอน4 ทุ่มเลยฮะ ครับ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะฮะ มาครับ ดูเทศกาลกันให้เบื่อไปเลย อ้าว มาถึงก็เจอฮาวิเลยฮะ Make sure swing by the shop tomorrow get your fall seed อ้าวไม่ใช่ฮาวินะมันปีแอร์นี่หว่าอ๋อฮาวิอยู่นี่ โอ้นี่เป็น ฤดูร้อนที่ดีนะ มีความสุขมากที่จะบอกว่า goodbye พวก มอสคิโต้เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะเป็น ไม่หอยก็แมงกะพรุนเนี่ยแหละ ครับ แล้ว Sam อยู่ตั้งฝั่งนู้น โอ้โห โคตรไก่ โอ้โห นี่อยู่กันครบวงแล้วเนี่ย บางทีฉันควรที่จะ พุช <laughs> ผลักเซบาสเตียนลงนะ ได้จัดให้ เอ้ย ลงไปสิ ไอ้หล่อ เอ้ย หล่อนักเหรอมึง ในบรรดาตัวละครเนี่ย ผมว่า ถ้าไม่ใส่ mod ไอเซบาสเตียนเนี่ยหล่อที่สุดละ อ่ะ คุยกับ ท่านนายกนะครับ สวัสดีตอนบ่ายเบส โอเค เจลลี่ใกล้เข้ามาแล้ว ฉันเห็น ฉันดูจังหวะอยู่ แล้วเราก็จะลันช์คือ ส่ง Candle Boat เนี่ย คือเรือที่ มีเทียนเนี่ยไป แล้วก็บอกว่า Hello เอาเลยสิ ใช่ เราควรเริ่มได้แล้ว รอช้าอยู่ใยล่ะ เย่เดี๋ยวความสวยงามจะมาแล้วฮะ ชมความสวยงามกันไปครับ นี่แหละคือความสวยงามของเกมนี้นะฮะ และเดี๋ยว คาดว่า เราใกล้จะได้หัวใจ10ดวงแล้วนะ ใกล้จะถึง The End ของเรื่องนี้แล้ว อ้าว ไม่ทันอ่านเลยครับเดี๋ยวเรานอนแล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราสกิปไปเลย ครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่ หัวใจจะได้ครบ10ดวงสักที นอนอยู่เหรอเอาพิซซ่าไปโปะโอ๊ะโอ๊ะนี่ของชอบฉันเลยเนี่ยยังไม่10 no ทำไมยังไม่10อาทิตย์หน้าเหรอ ฉันชอบที่จะเดิน เข้าไปในป่านะแล้วก็อุณหภูมิมันใช้ได้เลย อ๋อแล้วไง จุดจุดจุด ฮะอะไร อะไรของ Sam ครับแล้วสกิปต่อนะฮะพูดเลยจังหวะเนี้ยหัวใจต้อง10ดวงแล้วดิวะ ใจต้อง10ดวงแล้ว Sam โอ้โหนี่อัดหน้าเลย10ดวงแล้วเว้ย โอ้นี่ของโปรดฉันเลยเนี่ย10ดวงแล้วโอ้โอเคครับ โอ้เยี่ยมเลยฮะเดี๋ยวเราสกิปไปเลยนะฮะ เราได้รับจดหมายจาก Sam นะฮะว่าเบธ มาเจอฉันที่หน้าบ้านคืนนี้ หลังจากที่มืดแล้วนะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะรอดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย cutscene นะฮะ นี่คือ cutscene หัวใจ10ดวงของ Sam สวัสดีเบธ ฉันรอที่จะพูดกับคุณเป็นการส่วนตัวอยู่นะ อ่ะฮะไม่มีใครเลย มันรู้สึกหนาวเนอะว่าไหมหนาวมากเลยเนี่ย เข้าไปหลบในห้องฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึง พาเข้าห้องเลยเหรอไปทางหน้าต่างด้วยนะฮะ เฮ้ย เบธ ฉันรู้ ฉัน มีเรื่องฉันอยากจะบอกว่า ไม่มีอะไรแต่ว่าวงของฉันเนี่ยในตอนเนี้ย อะไรเนี่ยแต่ฉัน ไม่อยากให้คุณคิดว่า ทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ฉัน สนใจ ฉันหมายความว่าพูดอะไรเนี่ย ฉัน รู้สึกมีความสุขเกี่ยวกับมันแล้วก็ เราควรจะ เติบโตแบบใกล้ๆมากกว่านี้อะไรเติบโตอะไร อะไร เบธคุณคิดยังไงถ้าเกิดว่าฉัน เป็นแค่เพื่อนอะไรเป็นแค่เพื่อนวะ อ่ะเอาแม่มา Sam ฉันจะเข้าไปเลยนะ no no เอาเร็วเข้ารีบหลบใต้เตียงเอามีหลบใต้เตียงกันด้วย โอ้ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย เป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรเหรอลูกรัก ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงบางอย่างเข้ามาในห้องลูกเนี่ยอ๋อ ไม่แม่ มันแค่โอ้โหผมแค่ push up นิดหน่อยออกกำลังกายอะนะ ผมอยากจะเอาชนะพ่ออะ สักวันหนึ่งอ๋อ อ๋อ ถึงว่าล่ะ โอเค ถึงว่าทำไมหน้าแดง <laughs> เขินนะเนี่ย โอเคดีละงั้นโชคดีนะลูก แล้วเจอกันตอนเช้าโอเคครับผม เฮ้อฝันดีครับแม่ <laughs> Sam แม่งโคตรเกรียนแหละ <laughs> อันนี้แม่งไม่เน้นโรแมนต์นะไม่เหมือนฮาวิมันเน้นโรแมนต์ เฮ้ย ปุดบิดเลยเนี่ย เบธ โอ้โหนี่หลบแล้วเหรอ ออกมาจากเตียงครับ ฉันพยายามจะบอกว่า ฉันชอบคุณเบธ ฉันคิดว่าเราควรที่จะมีบางอย่างที่ พิเศษต่อกันน่ะ รู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร รู้ใช่ไหม เอาละฉันอยากจะพูดว่า ไปที่วินโดว์เฮ้ย เข้าไปใกล้ Sam อ๋อ <laughs> โอ้ ล้านจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ ฉันเริ่มคิดเกี่ยวกับคืนนั้น นานแล้ว คืนนั้นคืนไหนวะ โอ้ โอ้ จูบกันเลยเหรอ ดีนะเราไม่ไปเฮดที่วินโดว์ เนี่ยล่ะ ฟินกันไปเลยใช่ไหมล่ะ อยู่ๆมาจูบเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ เบสนี่สุดยอดจริงๆครับ สมแล้วเป็นตัวละครที่ผมสร้างขึ้น โอเค เดี๋ยวเราสกิปไปแต่งงานเลยดีกว่า ครับ เขาว่ากันว่า เอาไม่ต้องว่ากันว่าแล้วแหละ เราเคยทำให้คุณดูกันมาแล้วนะครับ ในคลิปของฮาวินะฮะ ก็คือการขอแต่งงานเนี่ย เราต้องใช้นี่ครับ ราคาตั้ง 5,000 นะฮะ 5,000 บาท การขอแต่งงานต้องใช้สิ่งนี้ครับผม ฉันตกลง ฉันจะเตรียมการทุกอย่างให้พร้อม เราจะแต่งงานกันอีก3วันโอเคไหม โอเค ท่านรู้สึกโคตรมีความสุขเลยที่จะกลายเป็นผัวของคุณ <laughs> บทพูดมึง ยอดจริงๆเลย Sam โอ้รู้สึก excited มาก สุดๆอะ เล่นกีตาร์ต่อ ครับ สกิปไปงานแต่งเลยนะ และแล้วก็มาถึงบทสรุปของในเรื่อง Sam นะฮะ ไหนท่านนายก โอ้ เมื่อเบธมาที่นี่ครั้งแรกที่พาริเกนทาวน์เนี่ย ไม่มีใครรู้จักเธอเลย แต่ตอนนี้ในวันนี้เนี่ย และในอีกต่อๆไปเนี่ยนะ เบธเนี่ยจะกลายมาเป็น ส่วนหนึ่งของเมืองนี้อย่างเต็มตัวแล้วเหรอนะพวกเรา นี่โห เป็นเกียรติอย่างสูงของฉันเลยเนี่ย เป็นเกียรติมากของฉันในวันที่12ที่จะบอกว่าเบธและ Sam เนี่ยจะได้เป็นคู่สามีภรรยากัน เอาละตอนนี้ ก็ได้เวลาแล้ว เบธกับ Sam ด้วยอำนาจของท่านนายกอะนะ <laughs> ฉันขอให้เจ้าเป็นสามีภรรยากัน yeah จูบกันได้ จูบกันได้เลย โอ้ จบแล้ว จบแล้ว ทำไมมาหนีจะต้องออกหน้าขนาดนั้น แต่แล้วก็จบแล้วครับกับความสัมพันธ์กับ Sam กับเบธนะฮะ และชีวิตที่ต่างออกไปก็เริ่มขึ้นในตอนนี้ อนาคตกำลังสดใสนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ด้วยกันเลยเหรอ ฉันจะไปที่น้ำแล้วก็ อะไรคูปในตอนเช้าไปเติมน้ำในตอนเช้าแต่ฉัน ไม่เจออะไรเลย ทำงานข้างนอกเนี่ยได้ไหม ครับ โอเคก็จบไปกับเนื้อเรื่องของคู่ Sam และเบธเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคู่ต่อไปเนี่ยผมจะเล่นเป็นใครนะ See you again yesterday เจอกันใหม่ครับ อี